สวัสดีครับ วันนี้เรามีโน้ตบุ๊กบางเบา คุ้มค่าไม่แพงราคาประหยัดมาแนะนำรู้จักกันสำหรับ Lenovo IdeaPad S145 ตัวนี้จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปชมกันต่อเลย Lenovo IdeaPad S145 มาพร้อมกับตัวเครื่องสีดำมันวาว สวยงามดูพรีเมียมเกินราคา หน้าจอขนาด 14 นิ้ว Full HD ลื่นไหลด้วย SSD พอร์ตการเชื่อมต่อครบครัน USB 2.0 3.0 และ HDMI น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 1.8 กิโลกรัมเท่านั้น มาดูสเปคเครื่องกัน CPU เป็น AMD A6 9225 ตัวใหม่ล่าสุด การ์ดจอเป็นการ์ดจอ Onboard AMD Radeon R4 หน้าจอขนาด 14 นิ้ว Full HD Panel TN RAM ขนาด 4 GB หน่วยความจำเป็น SSD M.2 256 GB เปิดเครื่องไวใช้งานลื่น OS เป็น Windows 10 Home แท้ ประกันเป็นแบบ 2 ปี น้ำหนักเครื่องอยู่ที่ 1.8 กิโลกรัมเท่านั้น Lenovo IdeaPad S145 ใช้งานได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานออฟฟิศทั่วๆไป โปรแกรมต่างๆ มี Windows 10 แท้มาให้พร้อมใช้งานทันที รองรับการดู YouTube เล่นอินเทอร์เน็ต ดูหนัง ดู Netflix Lenovo IdeaPad S145 เหมาะสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กราคาไม่แพง โน้ตบุ๊กราคาประหยัด เน้นพกพา น้ำหนักอยู่ที่ 1.8 กิโลกรัมกับหน้าจอ 14 นิ้ว ถือว่าบางเบา พกพาสะดวกจะเอาไปเรียนหรือว่าทำงานก็รองรับทั้งหมดเลย
Come back to me. Come back to me.